เมนูสร้างอาชีพเกาเหลาเลือดหมู น้ำซุปหอมหวาน
เครื่องในไม่คาว
ไปทำกันค่ะ เริ่มจากโขลกสามเกลอ
ใส่ในหมูบด
ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว เกลือ ผงปรุงรส ผงฟู เบกกิ้งโซดานิดเดียว น้ำแข็ง นวดคลุกเคล้าจนน้ำแข็งละลาย แช่ตู้เย็น 1 ชั่วโมง มาเตรียมเสี่ยงจี้ ตัดตรงกลาง เอาตรงผังผืดสีขาวนำมาขยำเกลือและน้ำส้มสายชู
เพื่อล้างเลือดและดับกลิ่นคาว
นำไปล้างน้ำ ทำซ้ำสองครั้ง จะหมักเสี่ยงจี้และตับหมูด้วยแป้งมัน
เติมน้ำนวดขยำเบาๆ
หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้ววันนี้จะต้มด้วยหม้อสตูเฟรนลี่ตราหัวม้าลาย
ใส่เล้งกระเพาะไส้
หัวไชเท้า รากผักชี ใบเตย กระเทียม พริกไทย เกลือ น้ำตาลกรวด ผงปรุงรส ตั้งฉ่าย น้ำเปล่า ซอสฝาเขียว ต้ม 1 ชั่วโมงนิดๆ เสี่ยงจี้และตับนำไปล้างน้ำแป้งออก ลวก 1 นาที แล้วทำกระเทียมเจียว ต้มมาได้ 1 ชั่วโมงนิดๆ ตักกระเพาะกับไส้ขึ้น ใส่หมูบะช่อปั้นเล็กใหญ่ตามชอบ แล้วก็ใส่เลือดหมูและลูกชิ้นหมู รอให้เดือดอีกครั้งก็เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะตักขึ้นมาพักไว้ก็ได้นะคะ แต่ต้องแช่ในน้ำซุป ไม่งั้นเขาจะคล้ำสีไม่สวย ตอนเสิร์ฟใส่ผักกาดหอมและจิงจูฉ่าย ใส่เลือดหมูบะช่อ ลูกชิ้น กระเพาะไส้ตับจี้ ตั้งฉ่ายเล็กน้อย ราดด้วยน้ำซุปหอมหวาน ผักชีต้นหอมหรือขึ้นฉ่าย กระเทียมเจียวพริกไทยเยอะๆ ปรุงน้ำจิ้มแบบโอป้ามาวิน หรือปรุงแซ่บๆกินกับข้าวสวย และตอนนี้หัวม้าลายลดราคา ลดสูงสุด 50% ค่ะ วันนี้ถึง 28 ธันวาคมนี้